นมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถรานุเถระและเพื่อนสาธรรมิกในการกล่าวธรรม กล่าววินัย เจริญพรญาติโยมคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่าน อาตมาในนามของคณะสงฆ์วัดเขาสนามชัย ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมกันเป็นกำลังบำรุงพระพุทธศาสนา ด้วยการอุปถัมภ์ในการ ในปัจจัยทั้งหลายมีปัจจัยสี่เป็นต้น แก่พระภิกษุสามเณรที่ท่านกำลังทำหน้าที่ของท่านคือ คันธาธุระ คันธาธุระเป็นการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อการทรงจำ มีการกล่าวเทศนาบรรยายให้ญาติโยมได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคำสอนในพระศาสนา อันเป็นประโยชน์ต่อการน้อมนำไปปฏิบัติ ตามแต่อินทรีย์พละของตนของตน วันนี้วันศุกร์ที่แปดธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบสอง นี่ก็เป็นโอกาสที่จะ สัมโมทนียกถาเป็นกิจที่ได้กระทำเป็นประเพณีของเราเนาะ วันนี้หลวงพ่อก็จะนำธรรมะเกี่ยวกับ แนวทางการปฏิบัติมาให้ญาติโยมได้รับฟัง กถังโสตาวะทาเนปัญญา สุตมเยญาณัง ปัญญาในการเงี่ยโสตสดับธรรม ที่ได้ฟังมาแล้วชื่อว่าสุตมยปัญญา ปัญญาในการทรงจำธรรมที่ได้ฟังมาแล้ว เป็นสุตมยปัญญาญาณอย่างไร ปัญญาอันเป็นเครื่องทรงจำธรรมที่ได้ฟังมาแล้วคือ เครื่องรู้ชัดธรรมที่ได้สดับมาแล้วนั้นว่าธรรมเหล่านี้ควรรู้ยิ่ง ธรรมเหล่านี้ควรกำหนดรู้ ธรรมเหล่านี้ควรละ ธรรมเหล่านี้ควรให้เจริญ ธรรมเหล่านี้ควรทำให้แจ้ง ธรรมเหล่านี้เป็นไปในส่วนแห่งความเสื่อม ธรรมเหล่านี้เป็นไปในส่วนแห่งความตั้งอยู่ ธรรมเหล่านี้เป็นไปในส่วนแห่งความวิเศษ ธรรมเหล่านี้เป็นไปในส่วนแห่งการชำระกิเลส สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา นี้ทุกขอริยสัจ นี้ทุกขสมุทัยอริยสัจ นี้ทุกขนิโรธอริยสัจ นี้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ เป็นสุตตมยปัญญา นิพพิทาและนิพพิทา นิพพิทาและปฏิปทาแห่งนิพพิทา นิพพิทาคือความหน่าย ดังภาษิตที่มีมาในพระบาลีว่า เอถะปัสสถิมังโลกังจิตตังราชระถูปมัง ยัตถะพาลา วิสีทันติ นัตถิสังโฆวิชานติ สูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้ อันตรการดุจราชรถ ที่พวกคนเขาหมกอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ เพื่อให้ถึงซึ่งธรรมคือวิราคะความสิ้นกำหนัด เพื่อให้ถึงซึ่งธรรมคือวิมุตติความหลุดพ้น นิพพิทาคือความเบื่อหน่ายสังขารว่าเป็นทุกข์ เมื่อเกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็คลายความกำหนัดยินดีในสังขารทั้งปวง โดยเห็นตามความเป็นจริงว่า สังขารเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นของไม่ใช่ตัวตน ไม่น่ายึดมั่นถือมั่น เป็นความเบื่อหน่ายที่ประกอบด้วยปัญญา จิตจึงหลุดพ้นจากกิเลส สะอาดบริสุทธิ์ มีความสงบเย็นเข้าถึงพระนิพพาน ดังที่ตรัสไว้ในเบื้องต้น ของมหา สติปัฏฐานสูตรว่า เอกายโนมัคโค มัคคือทางปฏิบัติที่เป็นไป อันเดียว สัตตานังวิสุทธิยา เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย โสกะปริเทวานังสมติกมายะ เพื่อความก้าวล่วงความทุกข์ และความโทมนัส โสกะเพื่อความก้าวล่วงความโศก และความปริเทวะคือความคล่ำครวญรำพัน ทุกขโทมนัสสานังอัตถังคมายะ เพื่อดับทุกข์ โทมนัส ยายัสสะอธิคมายะ เพื่อบรรลุญายธรรม คือธรรมที่พึงบรรลุ ธรรมะที่พึงรู้ ธรรมะที่ถูกชอบ นิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะ เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน หัวข้อที่ตรัสไว้ดังนี้ย่อมเป็นไปในธรรมะทั้งหมดที่ตรัสแสดงสั่งสอนคือ เข้าทางเดียวกันหมดไม่แตกแยกทางออกไปเป็นทางอื่น มุ่งสู่ความบริสุทธิ์ ความก้าวล่วง โสกปริเทวะ ความดับทุกข์โทมนัส ความบรรลุญายธรรม ธรรมที่ถูกชอบดังกล่าว เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานเป็นจุดมุ่งหมายด้วยกันทั้งหมด ขอยกเนื้อความบางส่วนจากพระบาลีในมหาสติปัฏฐานสูตร อิทะภิกขเวภิกขุกายเยกายานุปัสสีวิหรติอาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยโลเกอภิชาโทมนัสสัง ดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่มีความเพียร มีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ จากกายคตาสติสูตรมีเนื้อความว่า ปุณะจะปรังภิกขเวภิกขุคัจฉันโตวาคัจฉามีติปชานาติ ทิโตวา ทิโตมหิติปชานาติ นิสินโนวานิสินโนมหิติปชานาติสยาโนวาสยาโนมหิติปชานาติ ยะถายะถาวาปนัสสะกายโยปนิหิโตโหติตถาตถานังปชานาติ ตัสสะเอวังอัปปมัตตัสสะอาตาปิโนปหิตัตตัสสะวิหารโต เยเคหสิตาสระสังกัปปาเตปหิยันติ เตสังปหานาอัจฉตะเมวะจิตตังสันติทติ สันนิสีทติ เอโกทิโพติ สมาธิยติเอวัมปิภิกขเวภิกขุกายคตังสติงภาเวติ เนื้อความเป็นภาษาไทยก็ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเดินอยู่ ก็รู้ชัดว่ากำลังเดินหรือยืนอยู่ก็รู้ชัดว่ากำลังยืนหรือนั่งอยู่ก็รู้ชัดว่ากำลังนั่ง หรือนอนอยู่ก็รู้ชัดว่ากำลังนอน หรือเธอทรงกายโดยอาการใดๆอยู่ก็รู้ชัดว่ากำลังทรงกายโดยอาการนั้นๆ เมื่อภิกษุนั้นไม่ประมาทมีความเพียรส่งตนไปในธรรมอยู่อย่างนี้ย่อมละความดำริพล่านที่อาศัยเรือนเสียได้ เพราะละความดำริพล่านนั้นได้ จิตอันเป็นไปภายในเท่านั้นย่อมคงที่แน่นิ่ง เป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่น ดูกระภิกษุทั้งหลายแม้อย่างนี้ภิกษุก็ชื่อว่าเจริญกายคตาสติ หลวงพ่อก็ นำหัวข้อธรรมที่ต่อจากที่แสดงเมื่อคราวก่อนเกี่ยวกับหมวด กายา กายคตาสติซึ่งเป็นธรรมที่เป็นแนวทาง ของการปฏิบัติ วันนี้ก็จะขอยกเอาอานิสงส์ของการเจริญซึ่งกายก กายคตาสติ จากธรรมะในพระสูตรอื่นมากล่าวให้ฟังอีกส่วนหนึ่ง ปัญจิมานิภิกขโว ปัญจิมานิภิกขเวโอรัมภาคิยานิ สังโยชนานิ กตมานิปัญจสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาโส กาม กามัจฉันโท พยาปาโท อิมานิโขภิกขเวปัญจอารัมภาคิยานิสังโยชนานิ อิเมสังโขภิกขเวปัญจันนังโอรัม โอรัมภาคิยานัง สังโยชนานัง ปหานายะ ละ อิเม จัตตารโรสติปัฏฐานาภาเวตัพพาติ ก็เป็นอานิสงส์ของการเจริญ สติปัฏฐานที่มีมาในพระบาลี มีคำแปลว่า ภิกษุทั้งหลายโอรัมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการนี้ โอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง สักกายทิฏฐิความเห็นว่าเป็นอัตตาของตน สอง วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย สาม ศีลพัตตปรามาสความยึดมั่นศีลพรต สี่ กามฉันทะความพอใจในกาม ห้า พยาปาทะความคิดร้าย ภิกษุทั้งหลายโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการนี้แล ภิกษุทั้งหลายพึงเจริญสติ ปัฏฐานสี่ประการนี้เพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการนี้แล อันนี้เป็น เนื้อความที่มาในพระบาลี แต่ในทางปฏิบัติ ของการเจริญกรรมฐานหรือการทำ วิปัสสนา เราก็ จะต้องอาศัยครูบาอาจารย์เป็นโดยมาก ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไปหาครูบาอาจารย์เพื่อที่จะ ให้ท่านแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติทางกรรมฐานแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องปฏิบัติอยู่ภายใต้ครูบาอาจารย์ซึ่ง อินทรีย์พละของ เราเนี่ยที่ยังอ่อนอยู่เนี่ยก็ต้องอาศัยผู้รู้แนะนำในเบื้องต้นก่อน จากเนื้อความในธรรมะที่กล่าวมาแล้วข้างต้นจะเห็นถึงความเป็นสัพพัญญุตญาณในความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ยกเอาสิ่งอัน มนุษย์เรามีอยู่ตามปกติธรรมดามาเป็นอุปกรณ์ที่เรียบง่ายในการศึกษาเรียนรู้เพื่อการพัฒนา เพื่อการพัฒนาการของจิต เพื่อให้ถึงซึ่งปัญญาอย่างรู้สภาวะธรรมตามความเป็นจริง ด้วยสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจได้ว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์มีโอกาสได้ยินได้ฟังคำสอนในศาสนานั้น เป็นความโชคดีของชีวิตได้อย่างไร นะ เราจะเห็นว่า พระพุทธองค์เนี่ยทรงใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่กับตัวที่เราได้มา จากการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยอย่าง ใน ข้อธรรมแรกที่เคยแสดงวันก่อนเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่อานาปานสติอย่างอานาปานสติก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ก็เป็นสิ่งที่เรามีมาอยู่แล้วโดย พร้อมกับความเป็นอัตภาพ ในความเป็นมนุษย์นะ แล้วก็อย่าง ในหัวข้อธรรมที่สองก็เกี่ยวกับ อิริยาบถอิริยาบถนะในการใช้ชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ย เดินเยิน ดือ เดินยืนนั่งนอนนะเราก็ ใช้อิริยาบถพวกนี้ในการบริหารกายในการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยแต่ว่า พระองค์เนี่ยทรงเอาสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย มาเป็น อุปกรณ์เป็นเครื่องมือในการที่จะให้เราเนี่ยได้ปฏิบัติธรรมเพื่อ ให้เข้าถึงธรรมอันยิ่ง ก็คือการที่ว่าเราเราจะต้องใส่ใจหรืออย่างที่เราจะได้ยินได้ฟังครับว่า คือการมนสิการ มนสิการก็คือทำความแยบคาย ในสิ่งต่างๆที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง อย่างการการที่เราเดินก็ให้รู้สึกตัวว่ากำลังเดินอยู่ นั่งอยู่ก็รู้สึกตัวว่ากำลังนั่งอยู่ นอน กินดื่มทำอะไรต่างๆกิจกรรมต่างๆอะไรพวกนี้ ให้เราเนี่ยใส่ใจในสิ่งที่เรากระทำ ตามไปด้วยนะ แต่ว่าสิ่งที่หลวงพ่อพูดเนี่ยอาจจะไม่ใช่พูดอย่างอาจารย์ วิปัสสนาจารย์อาจารย์ฝ่ายกรรมฐาน แต่พูดแบบนักเรียนที่ศึกษาค้นคว้าในหัวข้อธรรมที่เป็นไปเพื่อการปฏิบัติในการที่จะ รักษาละละสังโยชน์นะที่เป็นเครื่องร้อยรัดให้สัตว์ตก ให้ให้สัตว์ให้หมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ย ตกอยู่ในวัฏจักรของการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้นะ อันนี้ก็เป็นธรรมะ สัมโมทนียกถาในเช้าวันนี้เนาะ วันนี้ธรรมีกถาก็สมควรแก่เวลา ด้วยคุณแห่งความเป็นพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ ความเป็นผู้มีกัลยาณมิตร ขอความสวัสดีความสุขความเจริญและความสามารถในการนำตนออกจากกองทุกข์ประสบสุขอันไพบูลย์กล่าวคือการเข้าถึงสัมมาปฏิปทาอริยมรรคอันเป็นเครื่องนำไปสู่ที่สุดแห่งทุกข์ด้วยกันทุกๆทุกท่านเทอญ ลำดับต่อไป ร่วมกันอุทิศบุญถึงบุพการี ปิยชนคนที่คุ้นเคย และ จงสำเร็จแก่เหล่าบูรพกษัตริยาธิราชตลอดจนถึงวีรชนคนกล้า ผู้เสียสละช่วยกันรักษาชาติบ้านเมืองผืนแผ่นดินถิ่นที่อยู่อาศัยให้ลูกหลานได้อยู่กันอย่างสงบสุขตลอดมา ด้วยส่วนแห่งบุญกิริยาวัตถุ ที่ทุกท่านได้กระทำบำเพ็ญแล้วมีการให้ทานการฟังธรรม การทำความเห็นให้ถูกตรงเป็นต้น นี้หลวงพ่อจะเป็นผู้สาธยายนะแล้วโยมก็กำหนด ตามเอาก็แล้วกันเนาะเพราะมันมันมันยาว อิทังเมปุญญังอาสวะขยาวหังโหตุ อิทังเมปุญญังนิพพานัสสะปัจจโยโหตุ มามาปุญญาภาคัง สัพพสัตตานังภาเชมิ เตสเพ เมสมัง ปุญญาภาคังละพันตุ ขอบุญนี้ของข้าพระเจ้า จงเป็นเหตุนำมาซึ่งพระนิพพาน อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะ ขอบุญนี้ของข้าพระเจ้า จงเป็นปัจจัยเกื้อหนุนแก่พระนิพพาน ข้าพระเจ้าขอแบ่งส่วนบุญของข้าพระเจ้า แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น จงได้รับส่วนบุญ อันเสมอด้วยข้าพระเจ้า สาธุ สาธุ สาธุ